สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ เป็นวันเกิดของ AKANE จัง ป๊าป๊ากับมาม่าก็เลยพา AKANE จังมาขึ้นรถไฟเป็นครั้งแรกนะคะ ไปชมดูกันเลยจ้า ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ จะมีโตเกียวบานาน่าคอลเลกชันโดราเอมอนนะคะ ขายที่สถานีโมริโอกะนะจ๊ะ AKANE ก็ได้มา 1 กล่อง พร้อมด้วยคุกกี้อีก 1 กล่องนะจ๊ะ ก่อนกลับขอแวะซื้อเค้กให้ AKANE จังก่อนนะจ๊ะ เค้กร้านนี้น่ากินมากเลย ไปจ้า ไปขึ้นรถไฟกันเลยจ้า มานั่งบนรถไฟแล้วนะจ๊ะ รอรถไฟออกอีก 5 นาทีค่ะ AKANE จังหิวอีกแล้ว ขอแกะคุกกี้ชิมดูก่อนนะจ๊ะ ยังไม่ถึงบ้านเลย แกะกินแล้วเนี่ย อร่อยไหมนะ ปูนปูน รถไฟออกตัวแล้วนะจ๊ะ ไปกันเลย จากสถานีถึงที่บ้านก็ประมาณ 5 นาทีนะคะ แค่ 1 สถานี
電車はそこ。
終点の大館まで各駅に停車いたします。途中の大竹には13時13分、荒新町には13時51分。の上、車内での通話をお控えください。また、新型コロナウイルス感染症対策として、車内でのマスクの着用や咳エチケット、会話は控えめにしていただくことへのご理解とご協力をお願いいたします。次は青山です。
AKANE จังตื่นเต้นมาก ดูนั่นดูนี่แทบไม่กระพริบตาเลยค่ะ ไม่ทันไรก็ถึงสถานีแล้ว บ๊ายบาย ไว้โอกาสหน้าเรามาขึ้นรถไฟกันอีกนะคะ ถาม AKANE จังว่าสนุกไหม นางก็บอกว่าสนุกค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปการขึ้นรถไฟครั้งแรกของ AKANE จังนะคะ ผลตอบรับดีมากเลยค่ะ AKANE จังเป็นเด็กดีมากในรถไฟไม่ส่งเสียงดังนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Pinta in Japan ด้วยนะคะ